สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยพามาดูที่ดิน สองร้อย ตารางวาในซอยทุ่งมังกร สิบ นะคะ ในหมู่บ้านเมืองเพชร Village ค่ะ การเดินทางนะคะ จากแยกไฟแดงทางพิเศษศรีรัตน์มุ่งหน้าเข้าถนนกาญจนาผ่านซอยทุ่งมังกร ผ่านแยกถนนทุ่งมังกรตัดกับถนนสวนผักค่ะ ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยทุ่งมังกร สิบ นะคะ ตรงเข้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ เข้าไปในซอยประมาณ สี่ร้อย เมตรค่ะ แปลงที่ดินจะอยู่ด้านขวามือนี้นะคะ เราจะล้อมลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ทำการถมที่ดิน เกลี่ยดิน สูงจากพื้นถนนอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ถนนหน้าที่ดินกว้างอยู่ที่ หก เมตรนะคะ ตัวแปลงที่ดินเองด้านหน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ด้านหลัง ยี่สิบสอง เมตร ด้านข้างทั้งสองข้าง สี่สิบแปด เมตรค่ะ เป็นที่ดินที่ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้าน สร้างออฟฟิศ ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีถนนติดทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ สองร้อย ตารางวา เหมาะสำหรับทำบ้าน ทำออฟฟิศ และก็ราคาต่ำกว่าตลาดมากๆค่ะ ท่านไหนที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ ในคลิปต่อไปก็จะพาไปดูที่ดินแปลงสวยที่ไหนอีก อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ